คุณสา
ใช่ค่ะคุณตลาดเราต้องหาคนผิดมาลงโทษ นิสัยไม่ดีเลย
เราควรบอกทุกคนดีไหม ฉันว่าไม่ควรบอกนะเพราะว่ามันเป็นเรื่องของผู้ใหญ่เราไม่ควรเข้าไปยุ่ง แต่คนทำผิดควรได้รับผิดนะ ยิ่งเรารู้ว่าเขาทำผิดแล้วไม่ยอมบอก เราก็อาจจะผิดไปด้วย
ล้างมือกันแล้วทุกคนใช่ไหมเนี่ย
จ้าเด็กๆเข้าแถวเรียงกันให้เป็นระเบียบนะจ๊ะ
มาค่ะเจ๊ เดี๋ยวสาช่วยค่ะ
จะ ไว้ตายแล้วไว้ตายแล้วครูสาขา ไม่ต้องเลยไม่ต้องเลยเรื่องนี้ง่ายมากไม่ต้องถึงมือครูสาเลยค่ะครูสาไปพักผ่อนเถอะค่ะนะ
ใช่ค่ะครูเขาเหนื่อยมาตั้งหลายวันแล้ว
ยังไงสาขอบคุณเจเจมากๆนะคะ
จ้าไม่เป็นไรคุณนี่น้องฟ้าพาครูสาไปพักผ่อนเถอะลูกป่ะแล้วก็เตรียมจัดจานให้ครูสานะแล้วไปนั่งกับกลุ่มพี่เลี้ยงดีกว่าโน่นไปโน่นไป
ได้จ้ะเจ๊
ไม่ห่วงไม่ห่วงครูสาไป มา เจ๊ปีโป้เรามาจำดีกว่าเอาเยอะไหมลูก ไม่เยอะเนอะเอาตามน้ำหนัก มา เอากิน
เจ๊จิ๋มคะคนนี้แซงคิวค่ะ
ค่ะ นี่ฉันเกลียดจริงๆเลยลูกใครมาแซงคิวนะให้ไหนเด็กคนไหนแซงคิว
คนนี้ค่ะ
ว้ายตายแล้วเจสสิก้าน้อยลูกแม่อู้ตายแล้ววันนี้มานี่เจสสิก้าหนูจะมาแซงคิวอย่างนี้ได้ยังไงคะลูกคือหนูมาทีหลังอ่ะหนูก็ต้องไปต่อแถวทีหลังสิคะ
หนูเป็นลูกแม่เจ๊จิ๋มนะ
โอ้ยตายแล้วหนักๆเลยกูคือไม่ได้ค่ะลูกขาหนูจะเป็นลูกใครลูกแม่แม่ก็ไม่อนุญาตให้แซงใครค่ะลูกจำที่คุณแม่เจ๊จิ๋มสอนได้ไหมคะ โตไปเราไม่โกงจำได้ไหมคะ โอเคป้าเพราะฉะนั้นหนูต้องไปต่อคิวด้านหลังโอเค โอเคป่ะไปต่อคิวด้านหลังเก่งมาก เกือบอายแล้วก็ มาเจ๊อู้แต่ละมา ก็นึกว่าลูกคนอื่นอายเชียว ว้ายเอาเยอะไหมคะลูกไม่เยอะนะ หยิบน้องให้เด็กๆมาไม่โกงกันนะลูกนะไม่แซงคิวกันนะ โอ้ยตายแล้ว ขอโทษแทนน้องด้วยนะน้องไม่รู้เรื่อง
กับข้าวได้แล้วค่ะ
ขอบใจมากนะน้องฟ้า จิตใจดีทั้งแม่ทั้งลูกเลย
ค่ะครูสา ถ้าพี่ๆอยากได้อะไรเพิ่มก็บอกฟ้าได้นะคะ
จ้า
เพราะว่าวันเนี้ยแม่ปีโป้ของฟ้าขนกับข้าวมาเยอะเลยค่ะ
จ้ะ
ไม่เป็นไรนะจ๊ะหนูฟ้าเดี๋ยวถ้าขาดเหลืออะไรอ่ะเดี๋ยวพี่ชบาน่ะไปตักให้จ้า
โอ้ย ชบาไม่ต้อง ให้น้องฟ้าเขาไปตักให้เราดีแล้วเพราะว่าพวกเราอะชีวิตเนี้ยเป็นแต่คนใช้บริการแต่คนอื่นเขา เนาะ
โอเค
จะว่าไปฉันนึกถึงเจ้านายฉันนะเนี่ย คิดถึงคุณทรายเหมือนกันนะแก
ดวน
ทำไม
แกจะพูดอะไรอ่ะ แกนึกถึงใจคนข้างๆหน่อยสิ
โอ้ยจริงด้วยอ่ะ <laughs> เรากินข้าวกันต่อดีกว่านะเพราะใจกิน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 
นี่
กินเยอะๆกินเยอะๆ
ใช่ พี่ชัยค่ะ อย่าไปฟังเสียงนกเสียงกาอะไรเลยนะคะน่ารำคาญ
ใช่ค่ะนี่น้ำเย็นๆจับใจ ถ้าไม่อยากจับใจจับอย่างอื่นก็ได้นะ
สาลี่ มาค่ะน้ำเย็นๆค่ะพี่ชัยเอามาเผื่อทุกๆคนด้วยนะคะ
ใช่
นี่ค่ะ
เนี่ยแก้วพิเศษแก้วสุดท้ายไม่ใช่แก้วเหลือเดนนะจ๊ะ ครูสาดื่มเยอะๆเราก็ดีใจจะได้ไม่เหนื่อย ไปมาปางเราต้องไปเสิร์ฟต่ออีกหลายคนไป เพราะว่าเราเป็นจิตอาสา
เชิญนั่งนู้นเลยจ้า กินเลยจ้ะ กินเยอะๆนะคะ
ปรบมือหนึ่งครั้ง ปรบมือสองครั้ง ปรบมือสามครั้ง โอ้โห เก่งมากๆเลยครับเด็กๆสำหรับฐานนี้นะเราอยู่กันกับ น้าพิสมัยครับปรบมือ คุณครูสาปรบมือ แล้วก็อยู่กับพี่ชัยสุดหล่อครับ <laughs> สำหรับฐานนี้นะครับเด็กๆทุกคนเนี่ยจะได้วาดภาพระบายสีกันครับ
ค่ะซึ่งฐานนี้นะคะเด็กๆทุกคนเนี่ยจะได้ฝึกสร้างจินตนาการค่ะ
อ่ะยังไงเดี๋ยวให้น้าพิสมัยเนาะ แจกกระดาษเด็กๆได้เลยครับ ช่วยกัน
พี่ชัยคะนะพี่สมัยคะ สารู้สึกปวดท้องยังไงก็ไม่รู้อะค่ะ ยังไงเดี๋ยวสาขอตัวไปหายาทานก่อนแล้วกันนะคะ ฝากด้วยนะคะ
อ่ะเด็กๆตั้งใจทำกัน
หนูว่าเป็นไดโนเสาร์
โอ้โหเท่มากเลยไดโนเสาร์
เก่งมาก
จริงดิพี่ชัยวาดรูปได้สวยนะ
ไม่เข้าใจตรงไหนถามป้าได้นะจ๊ะ
นะพี่สมัยครับ พอดีว่า ผมดูแล้วครูสาอาการไม่ค่อยดีเลยอะครับ ผมรู้สึกเป็นห่วงไงก็ไม่รู้อะเดี๋ยวผมขอตัวไปดูครูสาก่อนนะครับ
ได้จ้ะงั้นเดี๋ยวทางนี้นะดูแลเองนะ เด็กๆวาดรูปกันต่อได้เลยนะคะ ไหนดูสิ หนูวาดรูปอะไร
โจ๊ก ฮะ
ครูให้วาดรูปอะไรเหรอ
วาดรูปตามความฝันของแก
คนดีๆอย่างฉันก็ต้องวาดรูป
คนขายโอ่ง ละเล่นละเล่นหน้าละเล่นคนดีๆอย่างฉันนะก็ต้องวาดรูปนางแบบสิ เฮ้ยเหมือนกันเลย ฉันก็ว่าจะวาดรูปนายแบบเหมือนกัน
เป็นอาชีพที่ฉันฝันเลยนะ
เหรอ
ฉันจะวาดรูปนักร้องเพราะฉันอยากร้องเพลง
หนูชอบร้องเพลงเหรอจ๊ะ
ค่ะ
ให้ป้าพิสมัยฟังหน่อยได้ไหมจ๊ะ
ได้ค่ะ ตอนกลางวันใส่เสื้อคอสอใช้กระโปรงเนื้อน่องจ้องกระดานดำพอเลิกจากเรียนตอนเย็นตกค่ำเปลี่ยนมาใส่ชุดงามเพื่อทำโอทีน
เก่งมากเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ปรบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะ
ครูสา ครูสา ครูสาครับ ครูสา ครูสา
คุณประหลัดครับครูสาเป็นอะไรครับ
ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ผมเดินมาก็เห็นครูสาเป็นลมแล้วครับ
ผมว่า เราต้องรีบเรียกรถพยาบาลแล้วครับ
เรียกเลยครับ ครูสา ครูสาครับ ครูสา
นี่มาแล้วนะคือเรื่องครูสานะมันน่าพูดจริงๆเลยนะแต่ว่าเจ๊
เจ๊ปีโป้ไปไหนเนี่ย
เจ๊ปีโป้อยู่ไหนนะ
ฉันอยู่นี่
เฮ้ย อะไรของเจ๊เนี่ยเราเข้าไปซ่อนเลยในนี้
เสื้อก็เขียวตัวก็เขียวดูดิคนนั้นก็เขียว
ตั้งนานแล้ว
คนบ้าเลยมาซ่อนตัวอยู่ในนี้ตั้งนานบ้าหรือเปล่า เอางี้ คืองี้เรื่องที่จะ
อีชบามา
เป็นอะไรของแกฮะนางชบา เดินมาปกติก็หน้าเหมือนอย่างกับคิงคองอยู่แล้ว วิ่งหน้าตาตื่นตูมมา โอ๊ยทำหน้าอย่างกับเจอผีมา มีไงว่ามา
คือว่าครู
เอายังไงยังไง
ครูสาเข้าโรงพยาบาลค่ะ
เข้าโรงพยาบาล
จิ๊บจิ๊บ เจ๊จิ๊บ
ครูสา
เจ๊จิ๊บพูดปกติให้มันชัดซะก่อน โอ้
ฉันอะ ตกใจ ที่ครูสาน่ะอยู่ดีๆก็ป่วยแบบนี้ แล้วคิดดูสิ ครูสาน่าสงสารแค่ไหน โถไม่น่าเลย เพิ่งเห็นกันอยู่ลัดลัด
เจ๊จิ๋มเจ๊จิ๋ม ครูสาแค่ไปโรงพยาบาล ครูสายังไม่ตาย
แล้วไม่บอกอย่างนี้แต่แรกแล้ว
แล้วอยู่ๆทำไมครูสาปวดท้องล่ะ
อาหารเมื่อกลางวันที่ฉันทำมันคงเป็นพิษละมั้ง
นั่นไงเจ๊ปีโป้อาหารเธอเนี่ยนะทำให้ถูกสุขแล้วกันนะทำให้ครูสาเนี่ยป่วยเธอมันนิสัยไม่ดีแย่ที่สุด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหยุดหยุดอะไรหยุดทุกคนหยุด จะไปว่าเจ๊ปีโป้ก็ไม่ได้นะทุกคนลองคิดดีนะพวกเรา ทุกคนเลยก็กินอาหารของเจ๊ปีโป้ถูกไหมแล้วทำไมพวกเราไม่เห็นเป็นอะไรเลย เนี่ย
มันต้องมีอะไร
มันต้องมีอะไรแน่เลย
นี่ไงนะชบาไปว่าเจ๊ปีโป้ทำไมอาหารเขาก็ปกติดี
เดี๋ยว แกนั่นแหละอีเจ๊จิ๋มไปว่าเขาทำไม ฉันว่าพวกเราต้องมานั่งคิดนะว่า งานนี้เพราะอะไร
ใช่มันเกิดจาก
มันต้องมีอะไรแน่ๆ
มันต้องมีเงื่อนงำแน่ๆ
มันต้องมีคนไม่แปรงฟันแน่ๆตรงนี้
ใช่ มัน
หมายต้องมีคน
อ้าว นั่นคุณสารวัตรและคุณปลัดนี่ คือ ผมก็ทำอะไรไม่ถูกเหมือนกันนะครับ อยู่ๆครูสาก็ เป็นลมแล้วก็ ถ่ายท้องไม่หยุดเลยอะครับ
คือคุณหมอบอกว่าครูสาเนี่ย ได้รับยาถ่ายครับที่ชนิดที่รุนแรงด้วย ในปริมาณที่เยอะมากครับ เกือบเป็นอันตรายถึงชีวิตเลย ดีนะครับเนี่ยที่ทางเราเนี่ย ประสานงานกับทางโรงพยาบาลเนี่ยได้ทันเวลาพอดีครับ
ไม่น่าเชื่อเลยนะครับ ว่าจะมีเรื่องราวแบบนี้เกิดขึ้นในชุมชนของเรา ผมว่าเราต้อง ช่วยกันหาคนผิดได้แล้วล่ะครับ
ใช่ใช่ค่ะคุณประหลัดเราต้องหาคนผิดมาลงโทษ นิสัยไม่ดีเลย
ใช่ค่ะ คุณสารวัตร บางทีพวกที่ทำท่าทีเป็นห่วงเป็นใยคนอื่น อาจจะรู้ดีก็ได้
ใช่แล้วค่ะคุณนาย เพราะบางทีแถวเนี้ย มันอาจจะมีอีพวกขี่ช้างจับตั๊กแตนละลายแม่น้ำก็ได้ค่ะ
ใช่หน้าเนื้อใจเสือ
ค่ะหน้าเนื้อใจเสือ
แกว่าใครยะอีกระเทยยักษ์
ชบาไม่ได้ว่าใครนะคะคุณหนูมะปางผู้แสนดี ชบาแค่บอกว่าเวรกรรมมันมีจริงค่ะ ระวังให้ดีนะคะ
เฮ้ยอินนี่
พอเถอะครับ อย่าทะเลาะตรงนี้เลย เดี๋ยวเราก็รู้แล้วครับว่าใครเนี่ยเป็นคนทำ
งั้นผมคงต้องฝากให้สารวัตรดูแลเรื่องนี้ด้วยนะครับ
ได้เลยครับคุณประหลัด ยิ่งเป็นเรื่องครูสาโดยตรงเนี่ย ผมเต็มที่เลยครับ
คุณประหลัดครับ แล้วเรื่องกิจกรรมนี้พวกเราจะทำยังไงกันต่อดีครับ
ใช่ใช่
เรื่องกิจกรรมเนี่ยพวกเราก็ดำเนินงานต่อให้เสร็จเรียบร้อยนะครับยิ่งพวกเราร่วมมือร่วมใจกันทำแล้วก็ทำให้ดีที่สุดครับส่วนเรื่องตามหาคนผิดเนี่ยปล่อยให้เป็นฝีมือของผมกับสารวัตรดีกว่าครับ
ใครเขาจะไปกล้าทำเนาะเนาะเนาะ
มันก็ไม่แน่
จริงเนาะ
ครูคะเดี๋ยวขออนุญาตไปเข้าห้องน้ำ
ผมไปด้วยครับ โอ้ยสาลี่ก็ปวดท้องไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ
เอ้าสาลี่แกรอฉันด้วยสิ
เราควรบอกทุกคนดีไหม
ฉันว่าไม่ควรบอกนะเพราะว่ามันเป็นเรื่องของผู้ใหญ่เราไม่ควรเข้าไปยุ่ง
แต่คนทำผิดควรได้รับผิดนะ ยิ่งเรารู้ว่าเขาทำผิดแล้วไม่ยอมบอก เราก็อาจจะผิดไปด้วย
อะไร อะไร รู้อะไรกัน รู้อะไรรู้อะไรรู้อะไรมาอย่าปากโป้งอย่าพูดนะ ถ้าพูดนะฉันจะจับพวกแกหักคอจิ้มน้ำพริกแน่ เงียบไว้เลยนะ จำไว้
ไปสาลี่
ป่ะเราไปบอกสารวัตรกันดีกว่า
ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับงั้นผมว่าเราแยกย้ายกันทำหน้าที่ดีกว่าครับ
งั้นเอาแบบนี้นะครับผมว่าเดี๋ยวพวกเราเนี่ยไปตั้งใจทำโครงการนี้ให้สำเร็จกันดีกว่าครับ
เยี่ยมเลย
พี่ๆฟังผมก่อนครับ คือผม ปวดฉี่ครับ
ปวดฉี่ก็ไม่บอกไป
เขาพองพาโจ๊กไปห้องน้ำหน่อย
ได้เลยค่ะ
ขนาดเขาเล่น
ไปพี่พาเข้าห้องน้ำ
เห็นไม่ได้เลยเนี่ย
พี่คะ อะไร เมื่อกี้เพิ่งไปเข้าห้องน้ำจะปวดอะไรอีกล่ะ หยุดเลย หยุดเฉยเลย
หิวข้าวเหรอ ไปสาลี่พาน้องเข้าห้องน้ำ
มาลุกไป เดี๋ยวพาไป เดี๋ยวพาไป มานี่ ไป เร็ว เร็ว
มะปางสาลี่ น้องเขามีอะไรจะบอกให้เขาพูดก่อน
ไม่มีหรอกค่ะพี่
เอา น้องครีมหนูมีอะไรจะบอก พูดมาเลย พวกพี่รับฟังกันอยู่ครับ ฟังอยู่
ไม่มีหรอกจ้ะ ไม่มีหรอกจ้ะ ไป
มะปางหยุด สาลี่หยุด ปล่อยน้อง อ่ะ มีอะไรจะพูดก็พูด
หนูรู้ค่ะ ว่าใครเป็นคนทำ
ใครเป็นคนทำเหรอจ๊ะ ไหนๆลองเล่ามาสิ
ใช่ นั่นสิ ฉันก็อยากรู้เหมือนกัน ใครมันทำครูสาได้ลงคอ
โอ้จะใครได้แล้ว ก็พวกที่ขี้อิจฉาครูสาไง เห็นครูสาได้ดีกว่าไม่ได้ พวกเนี้ย นะ บอกมาเลยน้องครีม
บอกมาเลยลูก บอกมาเลย ใครลูก ใครบอกมาเลยลูก
หยุดครับ หยุด หยุดครับ เดี๋ยวให้เด็กเล่าให้ฟังดีกว่านะครับ
ใช่ครับ เราควรให้เด็กพูดก่อน
หนูเห็นพี่สองคนนั้น เอายาใส่ในน้ำดื่มให้ครูสาดื่มค่ะ
นั่นไง
เห็นไหม
ด้วย
ฉันบอก
และหนูก็ไม่ได้เห็นคนเดียวนะคะ
คิดไว้ไม่มีผิด
ใช่ค่ะ หนูก็เห็น
ชัดเจนที่สุดแล้ว เอาไว้ไม่ได้แล้วพ่อชัยเรื่องนี้เอาไว้ไม่ได้นะ
งั้นเดี๋ยวให้เจปิโป้เนี่ยเฝ้าเด็กๆดีกว่านะครับเพราะแกขาไม่ดี อยู่กับน้องฟ้านะครับเจ๊ พวกเราไปตามกันดีกว่าครับ
ไปตามกันเอาไว้ไม่ได้แล้วอย่างนี้
ไปตามกันดีกว่า
เจ๊เขาไม่ใช่ข้อหาเจ๊ เจ๊สบายใจได้
ใช่ มันไม่มีหลักฐานอะไรจับพวกเราได้หรอก
แม่แก
อะไร
อะไร
อะไรมันจับทำไมอ่ะ
หิมะปางไอ้สาลี่ทำไมแกใจร้ายแบบนี้วะ เสียดายที่ฉันเคยคบพวกแกเป็นเพื่อนนั่นเนี่ย
ใช่
จิตใจทำด้วยอะไรอ่ะ คนหมู่บ้านเดียวกันแท้ๆทำได้ลงคอ
หน้าตาก็ดีนะ แต่ว่าไม่มีศักดิ์ศรีเอาซะเลยอ่ะ
ไม่นะ เราไม่ได้ทำอ่ะใช่ไม่มีเราไม่ได้ทำเลย
ฉันก็เปล่านะ ฉันก็ไม่ได้ทำอ่ะ
จะมาปากแข็งอีก
นี่ บอกเขาไปสิว่าเราสองคนไม่ได้ทำแกไม่ได้มีหลักฐานอะไรเด้ บอกมาเลย
ผมเชื่อว่าเด็กไม่ได้พูดโกหกนะครับ ว่าแต่หนูครีมมีหลักฐานอะไรเพิ่มเติมไหมลูก ที่จะให้เชื่อว่าพี่มะปางกับพี่สาลี่เป็นคนทำผิดจริงอะลูก
หนูแอบถ่ายพี่เขาไว้ค่ะ
นั่น
นั่นไง
นั่น
นั่นไง
ไงแก
หลักฐานมัดตัวเลยไหมล่ะ
คราวนี้ ไม่หลุดแน่
มันจะดีเหรอวะแก
ดีสิแหมอย่างน้อยๆอะนะมันก็จะได้ไม่ต้องมายุ่งกับพี่ชัยในค่ายไง
ใส่ให้หมดไปเลย เอาให้หมดเลย คนหน่อยคนหน่อยคน คนหน่อยแก เดี๋ยวไม่รู้
เดี๋ยวผมขอเชิญคุณสาลี่และมะปรางเนี่ยไปให้ปากคำที่โรงพักด้วยนะครับ
โอ๊ยฉันไม่อยากไปอะพี่ชัยช่วยด้วยพี่ชัยช่วยด้วย
มะปางสาลี่ ฉันผิดหวังในตัวเธอสองคนมากๆเลยนะ เธอรู้ไหมอะ ว่าเธอสองคนน่ะ เกือบฆ่าคนทั้งคนแล้วนะวันนี้
ก็มะปางอะสั่งให้ฉันทำอะ
อะไรล่ะสาลี่นั่นแหละแกอะสั่งให้ฉันทำอะแกบอกว่าทำแบบนี้แล้วอะพี่ชัยจะได้ไม่ไปยุ่งกับครูสาไงล่ะ
โอ้ยแกโทษฉันคนเดียวอะ
หยุดหยุดทั้งคู่เลย เลิกโทษกันไปเลิกโทษกันมาสักทีได้ไหมอะ ทำผิดก็ต้องยอมรับผิด เธอสองคนเป็นแบบนี้ไง ถึงไม่มีใครสนใจ แม้แต่คนในหมู่บ้านเดียวกันน่ะ เธอยังไม่มีความเมตตา เธอยังไม่มีความจริงใจให้อ่ะ และเธอสองคนน่ะ จะหาความรักที่จริงใจจากใครได้
พี่ชัย ฉันขอโทษฉันก็ขอโทษนะพี่ชัย
เธอสองคนไม่ต้องขอโทษฉันหรอก คนที่เธอสองคนสมควรขอโทษอ่ะ ก็คือครูสา ที่นอนหมดสติอยู่ที่โรงพยาบาล เพราะการที่เธอสองคนทำอะไรสิ้นคิดแบบนี้ไง
พี่ชัย พี่ชัย
จริงๆไม่ใช่ต้องขอโทษแค่ครูสานะครับ คุณสองคนเนี่ยต้องขอโทษพวกชาวบ้านแล้วก็เด็กๆด้วย เพราะเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยมันทำให้ค่ายเราวุ่นวายไปหมดเลย
ฉันขอโทษทุกๆคนด้วยนะจ๊ะฉันด้วยขอโทษทุกๆคนนะจ๊ะ
ไม่เป็นไรนะ หากถ้าเรากระทำผิด และสิ่งที่เราทำ มันสามารถให้โอกาส ให้อภัยกันได้ พวกเราก็พร้อมที่จะให้อภัยเธอสองคน ว่าแต่ เธอสองคนสำนึกผิดจริงๆใช่ไหม
จริงจ้ะ
ถ้างั้น พวกเราให้อภัยสองคนนี้ได้ไหม อะไรนะ สวยไหม โอเคเนาะ
ต้องขอบคุณนะฤดี แล้วก็คุณพี่ชบาด้วยนะคะ ที่ช่วยพูดให้ชาวบ้านใจเย็นลงค่ะ
ทีหน้าทีหลังอ่ะคิดจะทำอะไรอ่ะก็ต้องคิดให้ดีให้รอบคอบ ยิ่งเราเป็นลูกหลานของผู้นำหมู่บ้านแล้วด้วยยิ่งต้องเป็นแบบอย่างที่ดีรู้ไหม
ค่ะนาฤดี
แต่ว่า จะไปไหนกันเหรอจ๊ะแต่งหน้าแต่งตาขนาดเนี้ย
เขาเรียกว่าเทรนแต่งหน้าใหม่จ้าเทรนเนี้ยเขาเรียกว่าเทรนมาคอล
มาคอ อ๋อ แบบนกแก้วมาคอน่ะเหรอจ๊ะ
เห็นฉันแต่งหน้าแต่งตาแบบนี้นะ รู้ไหม พี่กำนันอะ จัดให้ฉันนะ วันละดอกสองดอกเลยนะ
คุณฤดีคะ ไอ้ดอกเนี่ยมันเป็นยังไงคะ
คนไม่มี ผัวอย่างแก ไม่เข้าใจล่ะ
ลำดวนได้ข่าวว่าคุณนายพิสมัยย้ายไปอยู่กรุงเทพจริงเหรอ
โอ้ยไปเอาข่าวมาจากไหนกัน ยังไม่ได้ย้ายแต่ว่าตอนนี้ให้คุณสร้อยอะไปดูที่ดูทางไว้ก่อนแล้วก็ส่งคุณทรายเนี่ยไปเรียนทำขนม เนี่ยฉันยังคิดอยู่นะว่าถ้าเขาย้ายไปกรุงเทพอะ อีลำดวนจะอยู่ยังไงวะยังคิดอยู่
ก็ตามไปสิพี่ลำดวน
ฮะตามไปเลยเหรอ บ้า
นี่ เขาว่ากันว่านะ หนุ่มเมืองกรุงอ่ะ มีแต่คนหล่อๆทั้งนั้น แล้วที่สำคัญนะ ครูสร้อยอ่ะ จะต้องไปติดหนุ่มเมืองกรุงแล้วแน่ๆเลยอ่ะ
พูดอะไรนี่
ทำอะไรกันอยู่ครับทุกคนแหมหน้าตาดูสดชื่นกันทุกคนเลยนะครับ
การที่สาวๆมารวมตัวกันกลุ่มใหญ่ขนาดเนี้ยไม่มีเรื่องอะไรละครับ พูดเรื่องชาวบ้าน
แหมณธงขาช่างรู้ใจพวกฉันจริงๆเลยนะจ๊ะณธง คือว่าพวกฉันกำลังพูดถึงเรื่องครูสร้อยอยู่ค่ะคุณประหลัด
ทำไม ครูสร้อยไม่มีอะไรค่ะไม่มีอะไรค่ะคุณประหลัด
ใช่ค่ะ
พวกเราก็นั่งพูดเมาส์มอยกันไปตามภาษาสาวสวยนะคะเนาะ
ค่ะ
อุ๊ย หรือว่าคุณประหลัดอยากจะมีอะไรฝากบอกครูสร้อยไหมคะ
ดูสิประหลัดแก้มแดงใหญ่แล้ว
เขินเขิน อุ๊ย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 
จะว่าไป เขยเล็ก บ้านพ่อผู้ใหญ่และเขยใหญ่ล่ะ นี่ไม่เห็นนายชัยมาหลายวันแล้วนะ
เออนั่นน่ะสิ นี่ก็ไม่เห็นนายชัยมาหลายวันจริงๆนะ หรือว่า กำลังนั่งคิดถึงคุณไซอยู่ ฉันว่าใช่ confirm
แหม
confirm
รู้ดีจริงๆเลยนะแม่ลำดวนเนี่ย
เรื่องชาวบ้านเนี่ยเป็นงานของเจ๊ลำดวนอยู่แล้วล่ะครับ
ทง
นี่ เขาด่าจ้ะเขาไม่ได้ชมจ้ะแม่ลำดวน
ด่าเหรอ ทงอะไปทำงานแล้ว อยากอยู่ด้วยแล้วสวัสดีค่ะ คุณประหลัด
คุณประหลัด โอ้โหยิ้มน้อยยิ้มใหญ่เขินอะไรนักหนานี่ขนาดเจอคนไทยบ้านเขาได้เนี่ย สุดยอดจริงๆเลยประหลัดนี่
มีงานบ้านเหนือบ้านใต้ ใกล้ไกลอาศัย พึ่งพา ป้าแช่มลุงมีผู้ใหญ่ดีนาแอมเต้าวม พ่อกำนันท้วมเราร่วมใจกันพัฒนา เรารักบ้าน เรา เจริญเพลิดเพลินเฮฮา บ้านเรานี้มีคุณค่าเป็นบ้านนามหา นคร